กับพี่น้องทั้งหลาย และตอนเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ก็จะได้มาอ่านคำสั่งของคณะกรรมการกปปส.อีกครั้งหนึ่ง ขอกราบเรียนเพื่อพี่น้องได้ทราบ ไว้เป็นการล่วงหน้านะครับ ของเขาพร้อมไหมเวทีโน้นนะ ถามคิงดูสิ เวทีโน้นพร้อม ประกาศ คณะกรรมการกปปส.ฉบับที่ 1/2556 เรื่องความเป็นโมฆะของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัย เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ความว่า ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ที่มาของสว มีสาระสำคัญ ขัดแย้งต่อหลักการพื้นฐาน และเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2550 อันเป็นการทำให้ผู้ที่ถูกร้อง ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ ด้วยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2550 ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรค 1 ซึ่งภายหลัง จากศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัยแล้วนั้น หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอื่นๆซึ่งเป็นผู้แทนคณะรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสมาชิก ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญครั้งดังกล่าว ได้แถลง ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ประกอบกับการที่นายกรัฐมนตรี ได้นำร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ขึ้นทูลเกล้า เพื่อให้พระมหากษัตริย์ ทรงลงพระปรมาภิไธย ทั้งที่เป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ที่มีเนื้อหา และกระบวนการแก้ไขไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จึงเป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ มาตรา 216 วรรค 5 ที่บัญญัติให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ มีผลผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาลและองค์กรอื่นของรัฐ ให้ต้องปฏิบัติตามเป็นเด็ดขาด และต่อมาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 นายกรัฐมนตรี ได้ประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร โดยยังไม่ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาให้ทรงตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร อันมาตรา 108 บัญญัติให้เป็นพระราชอำนาจ นับเป็นการกระทำอันล่วงละเมิดพระราชอำนาจอย่างชัดแจ้งที่ไม่เคยมีมาก่อน ทั้งยังเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังปรากฏตามแถลงการของสภาทนายความ การกระทำทั้งหลายดังกล่าวข้างต้น ถือได้ว่า รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และพรรคร่วมรัฐบาล ได้ร่วมกันจงใจกระทำการละเมิดรัฐธรรมนูญโดยไม่สุจริต และตั้งตนอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ ส่งผลให้รัฐบาลชุดนี้ ตกเป็นโมฆะ นับตั้งแต่วันที่ประกาศไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญ เนื่องจากการกระทำที่เป็นการจงใจละเมิดรัฐธรรมนูญ โดยไม่สุจริตดังกล่าว มีความร้ายแรงถึงขนาดที่ไม่อาจจะให้รัฐบาลชุดนี้ ใช้อำนาจในนามของประชาชนได้อีกต่อไป ดังนั้น แม้นายกรัฐมนตรี จะได้มีการประกาศยุบสภาไปแล้วก็ตาม ก็ไม่ส่งผลให้รัฐบาลที่สิ้นสภาพไปแล้ว รักษาการต่อไปได้ เมื่อกรณีเป็นไปตามความดังกล่าวข้างต้น จึงถือได้ว่า ในเวลานี้ ประเทศไทยตกอยู่ในสภาวะสูญญากาศ เนื่องจากไม่มีนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีอีกต่อไปแล้ว จึงชอบที่จะต้องมีการดำเนินการ ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2550 โดยการจัดให้มีนายกรัฐมนตรี ที่ประชาชนทั้งประเทศยอมรับ เพื่อดำเนินการปฏิรูปประเทศไทย ตามเจตจำนงของมวลมหาประชาชนต่อไป ทั้งนี้ ขอให้มวลมหาประชาชน ได้มั่นใจกับหลักการประชาภิวัตน์ ด้วยวิธีสงบ สันติ อหิงสาต่อไป และศรัทธาเชื่อมั่น ในความเป็นรัฐาธิปัตย์ แห่งมวลมหาประชาชน ที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง และได้ทวงคืนกลับมาไว้ได้โดยสิ้นเชิง และพร้อมที่จะประชาภิวัตน์ประเทศไทยโดยเร็วต่อไป ประกาศณวันที่ 10 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2556 ลงชื่อนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการคณะกรรมการกปปส.พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เคารพทั้งหลายครับ เดี๋ยวมีคิวที่ ผู้อภิปรายท่านอื่นผู้ปราศัยท่านอื่นจะขึ้นมาปราศัยกับพี่น้องทั้งหลาย และตอน 2 ทุ่มเศษ ผมจะขึ้นมาปราศัยกับพี่น้อง เพื่อพูดเรื่องนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ